วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด บนจ.เดอะ เฟิร์ส นำเข้าแรงงานสัญชาติเมียนมา โดยเครื่องบินจำนวน สามสิบเจ็ด คน โดยเจ้าหน้าที่บนจ.เดอะ เฟิร์ส ได้ไปรอรับแรงงานที่สนามบินดอนเมือง จากนั้นจะพาแรงงานเข้าอบรมที่ศูนย์ใต้ตึก ไอ ที สแควร์ พร้อมตรวจสุขภาพและถ่ายบัตร e-work เมื่อเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะนำส่งแรงงานให้กับนายจ้างที่สถานประกอบการค่ะ ขอขอบคุณผู้ประกอบการทุกท่านที่ไว้วางใจให้ เดอะ เฟิร์ส ดูแลนะคะ สำหรับผู้ประกอบการท่านใดสนใจนำเข้าแรงงานต่างด้าวด้วยระบบ MOU ติดต่อบนจ.เดอะ เฟิร์ส ได้ที่ ศูนย์สอง เก้าสี่เก้า ศูนย์หกเก้าเก้า ค่ะ